สวัสดีครับ ผมอาร์มพาเชิญนะครับเนี่ยผมกับน้องโดนัทสวัสดี
สวัสดีครับ
เออวันนี้ผมจะพาไปเล่นบอลเดี๋ยวผมไปเอาบอลก่อนนะครับ บอลอยู่ไหนไม่รู้นะครับหาก่อนนะครับ เออมีบอลไหมครับเนี่ย
No no
ปะโถเอ้ยเขาไม่มีบอล
Finish ครับ
โอ้เขาเอาบอลเก็บนะครับเนี่ย
Finish
เราจะมีบอลที่ไหนเล่นไหมเนี่ย
Finish
นะครับ
เขียนว่าเล่นบอล
ผมขอตัดฉากไปหาบอลนิดนึงนะครับสวัสดีครับ ไม่มีบอลนะครับ
ดนตรี ดีกีตาร์ยังร็อกทำอะไรก็ต้องร็อกทำอะไรก็ต้องร็อกดีกีตาร์ปรับกีตาร์ทำอะไร ทุบกีตาร์ก็ต้องร็อก ร็อก เฮ้ยเฮ้ย คัด
บ๊ายบาย สวัสดีครับ